แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่ยุ้ยบอกมา รุ่นนี้ เอส อี สาม ตัวนี้ได้กล่องถุงการ์ดครบเหมือนกันพี่ ตัวนี้เพิ่งมาวันนี้เลยนะ สดสดร้อนๆเลย ลาโบรี่ของแท้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์กล่องถุงการ์ดคือครบเลยมีสองสี มี pink กับมีเงินอยู่ในตะกร้าสี่สามนี่ดู เพชรเย็นข้อสุดท้ายเลยค่ะ รุ่นนี้เพชรเย็นข้อสุดท้ายเลยพี่ แล้วข้อมือเล็กแค่ไหนใส่ได้หมดตัดออกได้จริงทุกข้อ และตัวนี้นะเพชรเต็มเรือนแบบนี้เลยค่ะ เพชรเต็มเรือนแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า โคตรสวย ตัวเนี้ยป้าบอกเลยนะ ดาว TikTok ใส่กันเยอะมาก ตอนนี้ดาว TikTok ใส่รุ่นเนี้ยกันเยอะมากๆพี่ดู ส่วนใหญ่เขาจะใส่สีเงินกันตอนนี้เพราะว่าสีเงินให้ความหรูแบบหรูเลยพี่ดูนะข้อมือใหญ่ใส่ได้นะเพราะเผื่อใส่มาให้เยอะมากข้อมือเล็กก็ใส่ได้เพราะว่าตัดสายได้ออกจริงทุกข้อได้ตัดออกได้จริงทุกข้อ อันนี้ลาโบรี่ของแท้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์กล่องถุงการ์ดครบเลยทุกคนจ๋าประกันตัวเครื่องหนึ่งปีนะใครอยากได้ความแบบเพชรเพชรฉ่ำๆสวยๆเด่นๆอันแนะนำเลย ยิ่งเที่ยวกลางคืนนี่โหรุ่นนี้คือแจ่มแมวมาก จากปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ flash sale รุ่นนี้น้องเหลือแค่ หกร้อยยี่สิบเก้า บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางจ้า ได้พี่เดี๋ยวไปให้ตามคิวนะรอกันสักครู่นะคะรอกันสักครู่นะจ๊ะตะกร้าแปดเหรอ เออไม่ไม่แน่ใจเลยพี่เพราะของมันเพิ่งหมดไปอ่ะ ของมันเพิ่งทยอยหมดไปอ่ะลูกค้าจ๋า อันนี้ flash sale รุ่นนี้น้องจะเหลือแค่หกร้อยยี่สิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและมีปลายทางท่าหน้าจอลูกค้าคือถูกกว่านั้นก็คือได้ราคานั้นเลยนะนะ แล้วก็สีที่สองนะคะ สีที่สองจะเป็นสี pink gold ถ้าอยากได้ความหรูต้องสีเงิน ถ้าอยากได้ความขับผิวขับมือต้องสี pink gold นะแต่ถามว่าหรูไหมหรูเหมือนกันพี่นะคะ แต่ว่าสีเงินจะหรูกว่าอ่ะแนะนำแบบนี้เลยลาโบรี่แท้กล่องถุงการ์ดคือครบเลยจ้ะหลักตรงนี้จะเป็นหลักตัวเลขนะคะหลักตัวนี้เป็นหลักตัวเลขเพชรอลังการมาก พี่ถ้าเดินขึ้นห้างนะเพชรขนาดนี้ยังไงก็เกือบหมื่น ยังไงก็หลักพันนะเกือบหมื่นเผลอๆหลักหมื่นด้วยซ้ำอันนี้พี่หลักร้อยนะหลักร้อยประกันตัวเครื่องหนึ่งปีด้วยประกันตัวเครื่องหนึ่งปีแล้วกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยที่รักจ๋าจากปกติพันเจ็ดเก้าสิบ flash sale รุ่นนี้น้องจะเหลือแค่หกร้อยยี่สิบเก้าบาทแค่นั้นหกร้อยยี่สิบเก้าบาทแค่นั้นค่ะจัดส่งฟรีและมีปลายทางนะ เดี๋ยวใส่เทียบให้ดูนะคะอยากได้เงินหรืออยากได้ pink จัดได้เลยพี่นานานี่ สวยทั้งคู่อ่ะเอาดีๆ แม่ ถ้าจะสวยหรูขนาดนี้ลูกค้าจะอดใจไหวหรอ แต่บอกก่อนนะว่าล็อตนี้ได้มาไม่เยอะนะคะล็อตนี้รุ่นนี้ได้มาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าจ๋าถูกใจสีไหนจัดเลยนะ ต่อไปจะเป็นคิวตะกร้าสี่เอ็ดค่ะ